ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หลายคนกำลังเผชิญหน้ากับความรู้สึกกระวนกระวายใจ ขาดความสุขสงบที่แท้จริง ชีวิตเต็มไปด้วยความกังวล ความทุกข์ใจ และความไม่พอใจที่มักจะกัดกินจิตใจเราอยู่เสมอ เรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น หรือตกอยู่ในวงจรของความโกรธและความหงุดหงิดที่ไม่มีวันจบสิ้น สาเหตุหลักของปัญหานี้ไม่ได้มาจากภายนอกเสมอไป แต่มาจากภายในของเราเอง จากความยึดติดในสิ่งต่างๆ ความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุด และการที่เราไม่เข้าใจถึงธรรมชาติของสรรพสิ่ง ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ เรามักจะจมปลักอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนทำให้เราพลาดการใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะอันมีค่าไป แต่ปัญญาจากพระพุทธเจ้าได้ชี้ทางสว่างให้เราแล้ว ทางออกคือการฝึกสติอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ตัดสิน ไม่ยึดติดในอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพียงแค่สังเกตมันแล้วปล่อยผ่านไป อีกทั้งการฝึกเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข รวมถึงการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ การเริ่มต้นง่ายๆ เพียงวันละไม่กี่นาที ด้วยการหายใจอย่างมีสติทุกเช้า หรือฝึกสังเกตความรู้สึกของตนเองในแต่ละวันอย่างไม่เร่งรีบ ฝึกการรับฟังอย่างลึกซึ้ง เปิดใจเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ก็ตาม จงจำไว้ว่า ปัญญาอันลึกซึ้งจากพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ที่จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างสงบและมั่นคง คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้เสมอ ขอแค่เริ่มต้นด้วยใจที่เปิดกว้าง พร้อมเรียนรู้ และก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีสติ ความสงบสุขและเข้าใจชีวิตที่แท้จริง รอคุณอยู่เสมอ